สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาวยูทูบเบอร์ มาเบิ่งดูเหมือนนี้ว่ายายสิเฮ็ดหยังวันนี้ยายจะทำแกงเห็ดค่ะ อันนี้จะเป็นใบหม่อนนะ ใบหม่อนใบใบหม่อนใบหม่อนเฮาไหมคะ เดี๋ยวยายจะเอามาตำใส่กัน แล้วก็วันนี้อันนี้เป็นผัก ยอดยอดบักอีลูกอะไรนะ
ยอดมะรุม
ยอดมะรุมค่ะมันสิออกภาษาอีสานอยู่เลยไปแล้วว่าอันนี้เป็นอ่าหวานไฟบ่ ยายเสียมาใส่ไปน้ำอันนี้
ไผ่ ย่านไฟ
อ่าที่ที่บ้านหนูเรียกว่านไฟเนี่ยเอาใส่ไปน้ำกัน อันนี้เซสลีกับซิมี่เนี่ย เดี๋ยวยายสิอัน ตำพริกลงไปก่อน อันนี้สิตำร่วมกันดีค่ะพี่น้องตำนี้ยายสิตำพริกไปก่อน หอมแดงค่ะ ตำรวมกันเลยนะคะพี่น้อง มาตำร่วมกันกัน ตำไปเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะกดสิยองเอาแม่นี่ยายตำเลย พริกใส่ลงไปในกระทะแล้ว มีข้าวโพดด้วย ยองเรียบร้อยแล้วใบยะนางใบมอนโอ้เป็นตาแซ่บตัวละพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วจ้า โอเคเดี๋ยวมารอดูมันเดือดค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ชึบ เห็ดฟางดอกโตๆเราไม่มีเห็ดป่าแล้วก็เห็ดฟางกินกระไดเด้อเออโอ้ยกระทะห่อนตัวละพี่น้อง ได้ว่ากระทะมันเย็นย่ายเอ้ย ดูดิเห็ดฟาง โตๆเอาจิ้งไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ น้ำปลาร้าลงไปค่ะนัวๆวับ ใส่ชูรสไปด้วยนะเดี๋ยวไม่อร่อยค่ะ เวลาว่ากินชูรสกับซางเขากินอยู่ค่ะพี่น้องวืบใส่ไป ทีนี้ยายก็จะใส่ ยอดมะรุมใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง เออใส่ลงไปเลย ผักขายายจะตัดไปอย่างนี้เลยนะมันคม ชึบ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 อืม มันคมนะคะมันคมนะผักขาเนี่ยเนี่ย ผักขาเขาเองค่ะปลูกอยู่หน้าหน้าบ้านเนี่ย ชึบอืม ใบไผ่ก็จะใส่ไปเพราะชอบ หอมๆค่ะพี่น้องเป็นสมุนไพรเลย ชึบ เรียบร้อย เป็นยังไงล่ะ โอ้โห น่ากินไหมล่ะ ผัก หอมอร่อย แวบโอ้มึงเนี่ยพี่น้อง อืมเป็นยังไง อืม อร่อยนะ ว้าว มาพี่น้องมื้อนี้แกงเห็ด แกงเห็ด แกงเห็ดเฟียงดอก แต่ว่าใส่อัน ยอดมะรุมด้วย แล้วก็ ใส่อันข้าวโพดไปนำค่ะ ยอดมะรุมลูกค้า ลูกค้าเพิ่นเอามาให้แหม ยอดอ่อนๆมันแซ่บๆ อร่อยนะ ใส่ผักแบบหอบหนึ่งเลยมื้อนี้ เพิ่นเอามาให้ อืม ลูกค้า ลูกค้าเฮ็ดผมเอามาให้ เอามา เอามาฝาก เพิ่นเอามาฝากมื้อวันพระนะคะ มื้อวานมั้งเนาะ อืม
ไปไปกี่วัน ไปวันเสาร์ที่แล้วอ่ะหกวัน
อืม แซ่บๆ ใบ ใบมะรุม ใบมะรุม อืม อืม ยอดมะรุมมันอร่อยนะพี่น้อง มันสิหวาน ร้อน